สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินสวนค่ะ มาเดินสวน มาดูต้นไม้ มาดูว่า พวกไก่ที่เราปล่อยออกมานะคะ มีหมาเข้ามากัดเขาไหม นี่ก็มาเดินดู เดินดูสวนค่ะ ก็เงียบสงบค่ะ ส่วนมากก็มีต้นส้ม ต้นส้มและต้นมะนาว ถ้าปลูกมะนาวได้ดก ต้องปลูกส้มได้ดกแน่นอน มีต้นมะนาวค่ะ ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นต้นส้ม มีต้นส้มใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นส้มใหญ่ ต้นใหญ่มาก ค่ะ ให้ดูต้นส้มนะคะ เดี๋ยวไปต้องไปดูลูกเขาค่ะ นี่เขาออกลูก นะ มี มีสองสามต้น มีสองสามลูกค่ะ แต่ปีนี้เดี๋ยวจะให้เขาออกเยอะหน่อย เพราะเขาโตแล้ว พวกพอเรามาพวกไก่เขาก็ไป พวกเป็ดเขาก็ไปค่ะ อันนั้นก็เป็นโรงเรือนองุ่นค่ะ นี่ค่ะ โรงเรือนขององุ่น ที่เราปลูกไว้ เราไปดูสวนนะคะ เราจะออกไปแล้ว พวกไก่กำลังออกมา นี่แหละค่ะสภาพ สภาพสวน สวนมะนาว สวนเลมอน นี่ค่ะ ลูกมะนาวต่างๆ โอ้ย ดกมากค่ะ โอ้ ดกมาก มาลัด ลัดเลาะทิวไม้ ลัดเลาะต้นไม้ ร้อนละ ร้อนแล้วจะกลับละ ร้อนมากค่ะ ดูตามพื้นนี่พวกไก่มันจะ มาขี้นะคะ เราก็ได้มูล ของไก่เยอะแยะเลย เพราะว่าตอนกลางวันเขาจะไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็จะขี้ใส่ ต้น ต้นไม้ทำให้ต้นไม้ เติบโต เราจะกลับแล้วค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ